น้องรู้ตัวดีกาก็ต้องอยู่ส่วนกาแต่จิตใจ แก้วตายังรักพี่ยาไม่เคยลืมเลือน วันปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจ นงครานยังรักภักดีเสมอ ชายเอินหมื่นแสน มาจีบไม่เคยอ้อเออ ยึดมันเสมอ แม้พ่อแม่เธอกีดกัน หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองสี คอยท่าสัญญาสองเราน้องยังจำได้ วัดสะกำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีพี่น้องชาวยโสธรแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมงานในมื้อนี้ค่ะเป็นบุญประจำปีของทางนีโน่ไก่สดของเราและก็เป็นวันเกิดของ เสี่ยนีโน่นำนะคะมื้อนี้พี่น้องมาตุ่มมาโฮมค่ะ หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองสี คอยท่าสัญญาสองเราน้องยังจำได้ วัดสะกำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร ค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับเสียงปรบมือค่ะคุณว่าสุขีมันเสมอมั่นเครือใหม่อันความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็จะมีค่ะกราบสวัสดีไปยั่ง พ่อบานประธานเมืองผู้นำชุมชนทุกท่านและก็กราบนมัสการไปยั่งพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ซึ่งเพิ่นเป็นองค์ประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ คุณพ่อผู้นำชุมชนทุกท่านผู้ใหญ่บ้านและก็คุณพ่อกำนันท่านนายกและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ พี่น้องชาวตำบลทงนางอกและก็พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงบ้านไกลชิดติดกันที่มารวมบุญรวมงานเมื่อนี้เป็นบุญประจำปีของฟาร์มนีโนของเฮาเนาะค่ะเมื่อนี้ก็ขอให้พี่น้อง ได้บุญได้กุศลนำกันมารวม ถวายจังหันเสานำกันและก็ได้ทำบุญได้รวม พิธีบวงสรวง เจ้าที่เจ้าทาน คือ แม่ยาแพงสีของเฮาผู้รักสมรักษาผู้ดูแลลูกหลานในการทำมาค้าขายในการใส่ชีวิตในการดูแลกิจการของฟาร์มนีโน่ของเฮาค่ะเมื่อนี้บ่ว่าสิเป็นทั้งรถแห่รถเกียวแล้วก็โล่งไม้แล้วก็ หลายๆอันหลายๆแนวที่รวมกันเมื่อนี้ทีมงานวีรยุทธ์ซาว ซึ่งเวทีเครื่องเสียงของเฮาแล้วก็อาจารย์นักดนตรี แล้วก็น้องนั่งหางเครื่องหลายๆชีวิตหลายๆทีมงานค่ะเมื่อนี้มารวมกันเนาะจากน้อยจังสิได้มวลได้ซื่นน้ำกันค่ะสำหรับช่วงนี้เป็นพิธีการสกอนสำหรับผู้ขาในนามหมอลำจันทร์เพ็ญพรสวรรค์ได้รับเกียรติได้รับฉันทานุมัติจากท่ามเจ้าภาพของเฮาได้ขึ้นมาล่ำบวงสรวงล่ำ เอื่นอันเชิญเอาดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลงมารับเอากองบุญกองกุศลในมือนี้และก็ขออำนวยเอ่ยใจอวยสุขอวยใจอวยพรให้กับ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือคุณแม่เครือหรือว่าคุณแม่ไพวันคุณพ่อสังกาโพทอง เสียสาครหรือว่าเสียนิโนโพทองน้องอ้อน้องจินตนาและก็ นวันเนาะพร้อมโดยลูกหลานญาติพี่น้องสุขุสุคนค่ะเมื่อนี้ ได้สั่งน้ำทำบุญขึ้นมาหมอแค้นบ่ได้มาเด้อเมื่อนี้ทาง ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็สิเป็นคีย์บอร์ดขึ้นมาแทน เรียนเชิญเด้อสำหรับ อีพ่ออีแม่บ้านเฮาปู่ย่าตายายเมื่อนี้มาฟังบ่ลองบ่ลำน้ำกันมีหลายทีมหลายงานที่มาซอยกันซอยงานน้ำกันเมื่อนี้ คือสว่าเดือนหงายเด้อมือนี่อีแม่ <laughs> เดือนหงายแจ้ง โอ้ยละน้อง ลาบุญเอ้ย ลาเพิ่นว่าบุญเหลือล้น ขอบคุณค่ะ ลาเฮาทุกคน ได้มาห่วม ลาบุญพลาพี่น้อง ลาข้าสิได้มารวมจังมาพอ แม่ลาพบกัน หันไม้ไม้โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยนาง ละนาง แล้วล่ะนี่คุณแม่เอ๋ยละมือนี่เป็นมือเริ่มสถาทานในทำบุญ สละทุน ปัจจัยส่วนโมทนานอม ละคือคุณพ่อสังกาพร้อมด้วยคุณแม่ไพวันและกะนายสาครและกะน้องอ้อโพทองและกะนางจินตนาพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องของเฮานี่แล้ว ทำบุญฟาร์มนี่โนบริจาคอุทิศ ละลงนี่โนไก่สดพร้อมด้วยลงไม้และก็รถแห่และก็รถเกี่ยวและก็ร่วมถึงกิจการทุกอย่าง ละมือนี่แม่เป็นวันดีคักแล้วคือแก้วว่าซ่องใส ละว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ ละฉันจังมาบอกแจ้งถึงคุณยาแพงสี หรือว่าแม่ยาแพงสีของเฮา ผู้ดูแลภูมิสถานอยู่ในตอนนี้ละทั้งพระภูมิสถานที่องค์เทวา ให้มาลำ แน่เด้อ ละฉันนี่แล้ว ละเป็นลูกหลานผู้มาลำขอขมานอบน้อมเอาไว้ว่าสู่ทาง ละบุญกุศลเถื่อนี้ขออุทิศไปหา จ้าคุณพ่อว่าจังใด อ๋อจ้าจ้าขอบคุณค่ะ จ้าจ้าอ่ะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะ สำหรับเงินรางวัล แล้วล่ะฮะนี่แล้วละบุญกุศลเทื่อนี้ขออุทิศไปหา ละดวงวิญญาณทั้งหลาย ละดวงวิญญาณทั้งหลายที่ก้าวมาทั้งสิ้น ละขอให้ลงมาพร้อมเอากุศลสากล เนี่ยเด้อ ละมีอาหารหวานข้าว ละพร้อมอาหารผลหมากลากไม่กะเพียบพร้อม มีพร้อมว่าคู่สุแนวละสาธุเด้อขอให้ลูกหลาน นี่ละจงคาดแค้วปราศจากความทุกข์ สุขทางกายสุขทางใจโลกภัยยาไกกรรม ละลำรวยเงินคำแก้ว ละลำรวยเงินคำแก้วทำค้าขายเจริญ เยี่ยง ละผลกำไร ละผลกำไรหมื่นล้าน ผลกำไรหมื่นล้านม้วนลูกหลานให้เยอะยิงในมือนี้พ่อสังกาแม่ไพวันพร้อมด้วยนายสาครและก็นางอ้อนายวันนางจินตนาพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องและทีมงานวีรยุทธ์สาวอาจารย์นักดนตรีอ้ายสิดูแบนพร้อมด้วยอาจารย์แจ็คอภิชาติดวงจันทร์ทีมงานไทยถ้ำพร้อมด้วยน้องนั่งหางเครื่องวลากรแดนทินนกรแดนและก็ทีมงานยักษ์ขาวจากทางขอนแก่น เมื่อนี่มาร่วมกันมาร่วมทำบุญน้ำกันและให้ทีมงานทุกคน และขอย่อมือนอบน้อม ถวายท่าน แม่นลาทรงบุญถวายท่าน ห่วมทรงบุญเจริญเด้อ โอ้ยน้อ โอ้ยนางเอ้ยโอ้ย ละนาม สาธุสาธุสาธุเมื่อนี้ทีมงาน ยโสธรนีโน่ไก่สดรถแห่ นีโน่ยโสธรไก่โกนีโน่ยโสธรของเฮาพร้อมด้วยโล่งใหม่และก็รถเกี้ยวและก็กิจการค้าขายทุกอย่างทุกอันพร้อมด้วยเวทีเครื่องเสียงหางเครื่องนักดนตรีทีมงานหมอลองหมอลำผู้ขาหมอลำจันทร์เพ็ญพรสวรรค์เมื่อนี้มาน้อมจิตน้อมใจถวายบุญถวายกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทานผู้รักษาเขตบ้านเขตเฮือนหม่องทำกิจการอยู่หม่องนี้ก็ขอให้จงมารับเอาบุญเอากุศลที่ทางเจ้าภาพของเฮาได้อุทิศส่งไปหาก็ขอให้บุญพลานี้จงนำอยู่นำทรงให้กิจการเจริญรุ่งเรืองตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกประการลุล่วงราบรื่นมีผลกำไรลอยล้านพันล้านตลอดปีและก็ตลอดไปเด้ออยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยสาธุค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มามอบให้ และก็ขอบคุณพี่น้องที่มานั่งเป็นกำลังใจและก็ให้ ความสุขนำกันสุขสุขคนมือนี้จะเลื่อนลงเรื่องอยู่ดีไม่แห้งถือว่าเป็นการอวยพรปีใหม่และก็อวยพรเจ้าของวันเกิดนำนั่นก็คือเสี่ยนีโน่ของเฮาก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งแข็งแรงร่ำรวยคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์และก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในกิจการกะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อสุขสุขคนค่ะสาธุค่ะ อ่ะเอาจักสองสามก่อนกับพ่อเพราะว่าลูกหลาน อยู่ข้างล่างก็คือสีหลายคนขอเป็นแรงใจให้กับเจ้าภาพของเฮาก็แล้วกันขอเป็นแรงใจและกะ คนหลังยังคอย เนาะ และกับปีใหม่ไก่แฟนจักสามงานก่อนกะ พ่อสำหรับช่วงนี้ ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมงานมาเป็นเกียรติให้กับทีมงานเจ้าภาพของเฮาก็แล้วกันค่ะขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคน ขอบคุณพี่น้องทางบ้านที่รับชมไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้นะคะ ฝันให้ไกล ใจเกินร้อย ค่อยหวาน ที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเขาเบาบ่งอเท่าให้นั่งมอง ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ขวาแม่นพี่ ที่เคียงขวัญ หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วย บาดหาสวยยังมี น้องเออ ม่วนน้ำกันค่ะเมื่อนี้ฉลองบุญฉลองงาน ยุคโควิด ไม่ต้องชิดกันก็ได้เพิ่นว่าเต้นเสียงห่างกันจักหน่อย อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาเรียน รินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่ทอกินเหล้านังเอาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนแค่สายตาคนผู้เพิ่นมองวังเยยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำพลอยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนพังแบกเอาแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าหญิงนี่บ่นี้จนพ่อพี่เคียงไหลกองนุ่นยามจะหมุนส้นเสสีเดมือดึงอาย ปัญหามากมายจนไร้ชะกันช่างมันเราสู้ใครใครลบลู่เราจนเขาบ่นช่างเขาไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นคนใจคนจนแต่ก็ทน วนเปียกจนตามัวอยากกลัวพี่อยากหัวเชื่อเธอทุนหัว น้องเป็นแรงใจ ขอเพียงใกล้แรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงใกล้แรงใจยิ่งใหญ่เป็นแรงใจใหญ่พร้อมจะยอมแพ้ต่อมันหาพี่นั้นหาพี่ลากเพียงยิ่งนั่นคือแรงใจหากชายบ่ไม่มา หากพี่ชายบ่ไม่มา เอาพิเศษสำหรับแม่ครัวเด้อ ก่อนลองก่อนล่ำในช่วงที่แรก ฉันคอยฉันคอยรู้ไหม ฉันคอยรู้บางคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะลาเขาพระสุเมน นกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีขามตะลอยคอยแฟนอยู่ต่างแดนแสนปวดหัวใจ หรือไปลงไหลให้พบสาวไม่หนึ่งในสยามคนน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงและยามฟ้าสีคำเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย ตาวันคอยใจกะสีลอยลอยคอยพร้อมกันนี่ละปีนี้จากน้องสิหวนพอบ่นอเสียงออดออกขอภัยสิกันตกใจบางวันว่ามันใช่มาเอินจะเดินหรือว่าจะนั่งเหมือนพี่สั่งมาสะกิดหัวใจนี่หนอคิดถึงคนเป็นเมื่ออยากเห็นจะไปหาก็อายหลายวันแล้วยังไม่ไกลไม่สลายคนหลังยังคอย คนจะบ่อยชมตานมานี่เปรียบใส่ปากพี่บ่มีเสี่ยวท้องผลเมื่อหนึ่งคนมิจักเมื่อจากยามเป็นหามหัวใจว่าคิดถึงคือเขาคนเราต้องดูทุกด้านความทรมานนี่คือการรอคอยที่จากน้องไปถึงใกล้ตัวน้องสักหน่อยคิดบ้างนะคนลังคอยใจดวงน้อยแทบขาดร้อนร้อน ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักสาวใดคิดไว้ใจสังหรณ์ให้คนนั้นเขาเพื่อยามนอนเขาอาวรร้อนเราไฟเผาสวงห่วงบังนะคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดคำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงลักล้นสวงห่วงเขาบ้างสิ เป็นปีเป็นเดือนก้อยท่าเป็นปีเป็นเดือนก้อยท่าคำสัญญายังยังความเก่าคนอื่นทำเอานอกเหนือกว่าอายตาสายน้องบ่แลแค่วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกตามตรงละสวยยามเสมอเห็นไผบอกคือเออได้เห็นเจ้า เอาทำมาหากินซอยกันเด้อบ่อยู่ทางนั้นก็เต้นซอยบ่อยู่ทางเทิง กำลังใจที่ดีที่สุดของวรากรแด พะนะ ใกล้จะหมดธันวามกราก็จะเข้ามาเยือนเสียแรงนับวันเดือนจนแปรเปลี่ยนเข้ามาถึงปีรอรอรอเฝ้ารอความหวังที่มีธันวาเดือนท้ายของปีรักที่มีก็จางหายไป ไก่กับนออย่ามองเด้อชายไอ้มีมังรับความมังคังดังขึ้นกว่าเดิมสู้แลกเริ่มมาตามทางมันเถาะก็เหมาะกับชายนายมันสะอายขั้นนางตายแห่งสีดีใจเจ้าพี่ไม่พานางเอาว่าอยากพอดอกว่าเวลาห้ามบ่ได้จวนจอมอมา เมื่อคราใจเหงาต้องทนเอาแม่เจ็บปวดเพียงไร รักษาแผลใจของตัวเองทนอยู่ พี่โชคดีเกิดมามีเนื้อคู่ใครเข้าดูว่าสมกันคู่ครอง สุขเถิดพี่จ้าไปพบฟ้าสีทองน้องทนมองทุกระทมเพื่อพี่ วันเอ๋ย ทางพระชายเรียกขวัญวอนวาน น้องน้ำตาไหล ผ่านน้องยืนบนบ้านบุญไม่มี หมดปีหลังก็พังทลายปีใหม่พบอับอายน้องเสียได้คุณพี่จงไปดีดังน้องส่งพร ไปนอนหลังเฮือนคนมีมังไปนอนหลังเฮือนคนมีมังต้องเบิดของว่างรับพร้อมกับปีใหม่คนอยู่หลังเจ้าป้าปล่อยไว้ไกลแล้วกูบ่ขึ้นไปเป็นอื่นพร้อมกับปีใหม่มันแสนเสียใจ แท้เด้อาย อ่ะ ก็ฝากทีมงานอาจารย์ดนตรีทีมงานพรสวรรค์ลำซิ่ง ไก่โก้เรคคอร์ดเนาะทีมงานสุขุสุคนเมื่อนี่ขอให้มีความสุขอิ่มบุญอิ่มกุศลนำกันสุขุสุคนสำหรับรอบนี้ ผู้ขาหมอลำจันทร์เพ็ญพรสวรรค์เอาไว้ซ้ำนี่สะก่อนขอบคุณค่ะ
เสียงตบมือสดๆอีกรอบพี่น้องครับนะครับอาจารย์จันทร์เพ็ญพรสวรรค์นะครับขอบพระคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีเฮานะครับขอบพระคุณ ช่อง YouTube ออเทคนิคนะครับช่อง YouTube อันอภิรักษ์ซาวนะครับพร้อมด้วยทีมงานไทยถ้ำนะครับทุกๆชีวิตอ่ะช่วงนี้ขออนุญาตเปลี่ยนนักดนตรีนะครับเปลี่ยนนักดนตรีสลับสับเปลี่ยนในทางทีมงานยักษ์ขาวนะครับพนมซาวขอนแก่นนะครับมามอบความสุขความม่วนซื่นให้พี่ให้น้องกันต่อนะครับขอบพระคุณ ทุกๆชีวิตนะครับศิลปินมากมายหลายตานะครับพี่น้องครับที่เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับพี่น้องนะครับพบพอมวลซืนกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเปลี่ยนนักดนตรีนะครับฟังเพลงเพราะๆจากทีมงานวีรยุทธ์ซาวสักครู่นะครับ